สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่ 9 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับก็มาพบมาเจอกันเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทาง นะครับก็ถือว่า 2 วันนี้ ตั้งแต่วันที่ 8 ที่ 9นะใครที่ติดตามแนวทางของผมอยู่นะครับ น่าจะโชคดีกันหลายๆท่านนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับ กับก่อนที่จะไปดูผลออกนะครับก็ขอพูดนิดนึงนะครับแนวทางนะครับ ก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก 0 ถึง 9 คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะว่าเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษนะครับรอบฮานอยพิเศษ รอบนี้ผลออก 27351 นะครับ 27351 วันนี้ใครนำไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้าทั้ง2ตัวเลย นะครับ ใครนำ5ไปวิ่งไปลูดนะครับเข้าที่51นะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับใครนำ3ไปวิ่งไปลูด ก็ถือว่าเข้านะครับเข้าที่73นะครับส่วนตัวเจาะผมเน้นในที่36ไม่เข้าเนาะมาเข้าตัวนี้นะครับ เข้าที่37ตัวกลับ3ตัวก็เสียดายเนาะนะครับ ผิดเลข6ตัวเดียวนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับเข้าทั้ง2ตัวนะครับวิ่งโลดทั้ง5ทั้ง3แล้วก็ตัวเจาะด้วยนะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติผลออก159 60ทำไมมันเฉียดผมไปตัวหนึ่ง <laughs> ผมให้50นะครับให้50 <laughs> มันเข้า60ครับก็ถือว่าแนวทางนะครับ ผลที่ออก5 1 5 9 6 0นะครับใครนำ9ไปวิ่งไปลูด ก็ถือว่าเข้านะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับ ส่วนเลข5นะครับใครนำ5ไปวิ่งไปรูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับผมจับให้ที่50 57 58นะครับก็ไปไม่ถึงฝันเนาะนะครับเพราะวันเลขเด่นมันมาด้วยกันผมก็ พูดแทบทุกคลิปนะครับให้ติดเลขเด่นไว้ด้วยนะครับ เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ก็ถือว่ามาทั้ง2ตัวเนาะถ้าว่าใครไม่ได้ก็ได้วิ่งรูดก็ถือว่า ได้2เด้งเลยนะครับ ถ้ารูด5ก็ได้รูด9ก็ได้รูด5ก็ได้นะครับ กลับไปกันต่อที่ VIP นะครับผลออก 18730 18730 VIP ตามจริงแล้วมันก็เข้านะครับแต่ผมก็ได้พูดไปแล้วเนาะนะครับว่า เลข1ตัวที่ผมเน้นนะครับเน้น1ระวัง7เห็นไหม ถ้าผมมีติดเลข9มันก็ต้องมีเลข6ถ้า9ไม่มา6มาแน่นอนมาทั้ง2ตัวเลยทั้ง9ทั้ง6นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เน้นในที่1 1ก็มานะแต่ว่ามันไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้ตังค์เนาะสำหรับรูดนะครับส่วนวิ่งได้นะครับเลข1นะครับ แต่ถ้าว่าใครเล่น1กับ7วิ่งรูดเนี่ย3ตัวเนี่ยเข้าหมดเลยนะครับ มาด้วยกัน1กับ7นะ0ก็เข้านะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับเข้าที่30นะครับใครนำ0ไปวิ่งไปรูดก็ถือว่าเข้า นะครับใครนำ1ไปวิ่ง ก็ถือว่าเข้าวิ่งนะครับ1ใครนำ7ไปวิ่งไปรูดก็เข้านะครับ เข้าหมดเลยวันนี้วิ่งรูด แต่ตัวเจาะมันเจาะไม่เข้า ตัวนี้เนาะเจาะไม่เข้า ก็ไปกันต่อที่แต้มรวมนะครับแต้มรวมวันนี้ใครนำไปวิ่งไปรูดฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดก็ถือว่า หลุดนะครับเข้าวิ่งอย่างตัวเดียวก็คือเลข2นะครับไปเข้ากาหลักร้อยนะครับ ส่วนชุดวินนะครับชุดวิน เดี๋ยวชุดวินเอาไว้ที่หลังเนาะเอา รูดก่อนนะครับ ครับส่วนกิจการหลุดนะครับกิจการหลุดก็วิ่งอย่างเดียวคือเลข2กาชาดนะครับไปอยู่หลักร้อยนะครับ เรามาดูพิเศษนะครับ3น้อยของเราเนาะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ3น้อยนะครับ42ก็เข้า2วิ่งนะครับเห็นไหมครับเข้า2วิ่ง ไม่เข้ารูดนะครับ ส่วนปกติไม่มานะครับปกติไม่เข้า VIP ก็ไม่เข้านะครับ42ไม่มีนะครับวันนี้ แต้มรวมผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยเนาะสำหรับท่านที่ใช้แต้มรวมนะครับ เรามาดูชุดวินนะครับชุดวินใครนำไปวิน ฮานอยเฉพาะกิจใช่ไหมฮานอยเฉพาะกิจออก93นะครับเลขล่าง119893เนาะเข้าที่93นะครับ93ส่วนกาชาดนะครับกาชาดเข้าสู่ออก มีแต่เลข1เนาะมันออก07กับ17กาชาดไม่มีนะครับชุดวินหลุด พิเศษ 73อยู่ในนี้นะครับเข้าที่รอบเขานะครับส่วนชุดวินเข้าที่51นะครับ51ส่วนปกติก็ เข้า59แล้วก็3ตัวแตกเนาะชุดวินนะครับใครวิน3ตัวก็จะเป็น591มันออก159 159นะครับก็คือเนี่ย3ตัวนี้นะครับ ชุดวิน3ตัวแตกสำหรับฮานอยปกตินะครับ เรามาดู VIP นะครับ VIP ออกไหมครับ30มีไหม30ไม่มี87ไม่มีนะครับก็ไม่เข้านะครับสำหรับ VIP หลุดนะครับชุดวิน อันนี้ก็ถือว่าเข้า3รอบเนาะ มันมี กิจ พิเศษ ปกติ นะครับก็คือหลุด VIP กับกาชาดนะครับ ก็ตามจริงผมไม่อยากจะเอาไอ้ เก่ามาให้ดูเพราะว่า เวลาอัดคลิปนะครับมันยาวนะครับสำหรับแนวทางกว่าผมจะพูดหมดนะครับ ผมเลยวันนี้ก็เลยลงพิเศษปกติ VIP ให้เลยไม่ได้เอาของเก่ามาให้ดูนะครับ แต่ผมติดงานด้วยก็เร่งรีบด้วยก็เลยลงนะครับก็ไม่ได้อธิบายอะไรให้ FC เข้าใจเนาะนะครับ ก็เลย ลงแนวทางให้ใหม่เลยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันนี้ผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะวันที่10เดือน4นะครับพ.ศ. 2568กับฮานอย แล้วก็มาดูฮานอยพิเศษกันนะครับฮานอยพิเศษวันนี้รอบพิเศษผมให้ที่ ฮานอยพิเศษ เลขเด่น เลขเด่นผมให้ที่ ได้8กับ0ครับได้8กับ0ตามจริงผมต้องบวกเพิ่ม1แต้มนะครับ8บวก0เนาะได้8นะครับก็ระวัง บวกเพิ่ม1แต้มก็จะเป็น8กับ9นะครับมี9ผมก็ติดไว้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับสำหรับแนวทางของผมนะครับก็ถือว่าผมทำตามสูตรให้ดูนะครับ สูตรผมหาได้แบบนี้แล้วผมก็คิดคำนวณแบบนี้นะครับได้ออกมาแบบนี้นะครับ ถ้า ตัวไหนนะครับแนวทางไหนก็ช่างนะครับ จะเป็น7เป็น6เป็น3เป็น4เป็น2ก็แล้วนะครับถ้ามันจับกับเลข0นะครับบวกเพิ่ม1แต้มนะครับก็หลายๆคลิปที่ผมทำให้ดู สำหรับท่านที่ติดตามผมก็น่าจะเห็นนะครับ แล้วก็ตัวแทนผมก็ไอ เลข9กับเลข6เลข1กับเลข7เนี่ยมีแค่นี้นะครับ3จุดเขาเรียกว่า3จุดที่มันเขาเป็นว่าเขาเรียกว่าอะไรเลขลอยนะครับเลขลอย สำหรับผมเรียกเองนะครับเป็นเลขลอยคือมัน นอกเลขเขาเรียกว่านอกตำรานะครับ คือ0บวก1เนี่ย8บวก0เนี่ย ผมต้องบวกเพิ่ม1แต้มแต่7บวก0มันก็ต้องบวกเพิ่ม1แต้มนะครับทุกคลิป กับก็ไปกันต่อเนาะอธิบายเกินเดี๋ยวคลิปยาวนะครับ เลขเด่น8กับ0นะครับผมจับให้3ชุดนะครับ ผมเน้นในที่เลข8จับที่81 82แล้วก็83 81 82 83นะครับผมชอบ81กับ83นะวันนี้น้ำหนักมันเท่ากันเลย นะครับน้ำหนักมันเท่ากันเลยฉะนั้นตัวที่ผมจะจับให้ นะครับ3ตัวนะครับจับให้ที่182นะครับอีกชุดหนึ่งผมจับให้ที่ 890นะครับ890ก็คือเลข0ตัวนี้นะครับผมจับที่90 80 90ก็ได้นะครับเนี่ย เลข0ใครเล่นก็เอาตัวนี้ไปตัดเล่นก็ได้ นะครับ เน้นในที่เลข8เนี่ยมันได้เลข9ก็ระวัง90ด้วยชุดเนี่ย ถ้าจะตัดเล่นชุดนี้นะครับแต่ถ้าว่าท่านเล่นตัวนี้ผมจะเน้นให้แค่81กับ83เนี่ย81กับ83น้ำหนักมันเท่ากันผมเอา81แล้วกันเนาะ กับ81แล้วกัน กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ เลขเด่น วันนี้ผมให้ที่6กับ0ก็ระวังเลข7มาดูตัวที่ผมจะเน้นได้ผมเน้นที่เลข0นะครับ ก็จับ3ชุดนะครับ01 02แล้วก็03ครับ3ตัวผมจับให้ที่703แล้วก็601แต่ว่าตัวนี้ชุดนี้ก็สวยนะครับ703เพราะว่าผมเน้นให้ที่03นะครับ วิ่งรูดเน้นให้ที่เลข0ฮานอยปกตินะครับ กลับไปกันต่อที่ VIP เลขเด่น ผมให้ที่9กับ8นะครับ9กับ8ตัวนี้ใครชอบตัวไหนจับนะครับผมชอบ ผมชอบเลข8นะครับเลข8มันได้ตัวเดียวกันกับชุดบนเลยนะครับ สำหรับ FC มีอยู่ท่านหนึ่งเนาะชื่อท่านอะไรผมจำไม่ได้นะครับท่านสุภสิทธิ์เลย นะครับที่ท่านบอกว่าบางทีมันเอา VIP ไปออกพิเศษหรือเอาพิเศษไปออก VIP นะครับ มันต่างผมเนี่ยมันได้ตัวเดียวกันเลข8นะครับ ท่านจะเล่นสลับกันก็ได้นะครับเอาแต่ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันไม่แน่นอนนะครับเพราะว่า ผลออกมันต่างกันนะครับบางทีมัน แต่ท่านจะเล่นท่าน ก็เล่นทั้งบนทั้ง2ตัวเลย6ชุดไปเลยนะครับ เผื่อมันออกตัวเดียวกันเนาะเน้นที่เลข8 81 82แล้วก็83นะครับชอบเลข9จับที่เลข9นะครับก็จะเป็น91 92 93ก็ได้ นะแต่ท่านว่าเลข8มัน ชนกันถ้า8ออกแล้วมันจะไม่มาอีกก็จับเลข9เลยนะครับ จะเป็น91 92 93เลยติด6ชุดเลยนะครับ81 82 83 91 92แล้วก็93นะครับ แต่ถ้าท่านโหลดนะครับโหลดมันก็คุมทั้งหมดอยู่แล้วเนาะนะครับโหลดตัวไหนตัวหนึ่งนะครับ3ตัวผมจับไม่ที่081 9 9 8กับ3ตัว แล้วบางทีแนวทางนะครับถ้าว่าผม เอาอันเก่าก็เรียกว่าอะไรเอาผลมาให้ดูนะครับมันจะช้านะครับคลิปมันจะยาว ทำคลิปยาวผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ผมจับปิดตัวเนาะผมเน้นที่83นะครับเปลี่ยนเป็นเลข3นะครับ083 998นะครับ กลับไปกันต่อที่แต้มรวม3หน่อย นะครับวันนี้ผมให้รูดที่3กับ4วันนี้ผมเน้นในที่เลข3นะครับเน้นในที่เลข3เน้นในชุดนี้นะครับเลข3ส่วนเลขเบิ้ล ผมให้ที่ 55 33 44 ส่วนชุดวินนะครับเอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับเลขเด่น 80 นะครับ 60 ปกติ 60 0 มีแล้วนะครับเอามาเฉพาะเลข 6 9 8 8 มีแล้วเอามาเฉพาะเลข 9 เห็นไหมครับ 9 มีตัวที่ขาดไปเนี่ยตัวเนี้ยคือเลข 7 7ไม่ได้สิถ้า7มาตัวหนึ่งมันก็จะเต็มมันจะได้7ตัวฉะนั้นเอา3กับ4นะครับชุดวินได้ชุดนี้นะครับ ก็เอาไปวินได้ทั้ง3แนวทางพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับหรือใครจะเอาไปวิ่งไปรูดนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดด้วยก็ได้หรือจะจับวินเอาเลยก็ได้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับกับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 10 เดือน 4 พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยเนาะคลิปยาวไปหน่อยนะครับ เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ